สวัสดีครับก็ผมแบงค์กับ caster ผมนะวันนี้ผมจะมาทำการ Live Reaction กับคลิปอัปเดต Totally Accurate Battle Simulator ครับผมนะ เราได้เล่นเกมจริงกันแล้ว แต่ว่าคนสร้างเกมก็ยังลงคลิปอัปเดตตัวที่อาจจะมาใหม่เรื่อยๆครับผมนะ เราจะได้ส่องก่อนว่าอาจจะมีตัวอะไรมาใหม่ในแผนหน้ากันบ้างอะไรประมาณนี้ผมนะทำอะไรได้บ้างน่าสนใจมาก ผมจะมา reaction เริ่มจากคลิปที่ผมยังไม่ดูตั้งแต่ผมได้เกมมาเล่นจริงเลยก็แล้วกันนะผมนะ นี่คือคลิปเปิดตัวเกม Totally Simulator Accurate บัตบัตทวี Totally Accurate Battle Simulator Early Access ครับผมนะ ดูซิว่าคลิปเปิดตัวเกมนี้เป็นยังไงมาดูกัน แน่ ถ้าดูก่อนที่จะเล่นเกมคงจะไม่เข้าใจแต่เราเล่นเกมมาแล้วดูคลิปนี้ก็ อือหือ มันน่าทำเป็นเนื้อเรื่องเนาะ <laughs> นี่อัศวินโดนธนูยิงแมมมอสที่ไม่เคยกลัวอะไร ดูเยอะไปไหมแอล แล้วก็ Bone Mage ที่เหมือนจะเก่งเอามาใช้จริงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตัวฟางนี่พอใช้ได้พลสปาร์ตาไวกิ้งเรือบนบก แล้วก็โอ้ยโดนทุบตายแน่นอน การต่อสู้ที่รุนแรงโอ้ยัดยัดจับอะไรอยู่ นี่ Berserker กระโดดเข้ามาใช่ โจ้ไปเมื่อกี้มุมมองแบบ เอฟ พี เอส ผมก็ได้ข่าวว่าจะมาอยู่เพียโอ้โห เละเทะ ยาวเกี่ยวขำโอตู้อูทุบทิ้งแทงเตื้อจิกอา Landfall Totally Accurate Battle Simulator ตอนนี้ Early Access เล่นได้ก่อนใคร โอเคผมนะนั่นก็คือ Early Access Trailer ตัวอย่าง trailer ของเกมนี้ตอนเปิดเกมมาผมนะ ผมเพิ่งจะดูนี่แหละ <laughs> พอไปเล่นแล้วก็เลยเออพอเข้าใจว่าแต่ตัวทอยได้บ้านนี้ก็สนุกขึ้นจะว่าไปอันนี้คืออะไร ต่อไปอีกคลิปหนึ่งครับผมนะคือคลิปนี้ Winhem Testing ว่าจะมีโอกาสที่จะควบคุมตัวละครแบบ First Person ได้ไหมว้าไอระบบนี้ใช่ไหมผมเคยเล่นอยู่บางเกม Simulator แต่ว่า tab ก็จะทำได้อะลองดู นี่ไง เข้าไปควบคุมครับผมนะแล้วเราเล่นเอง เออ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์มันๆที่น่าสนใจเนี่ย ตบเอง อืม The King Bit อืมหวด แล้วเราเล่นเป็นจาวใช่ไหมรอบนี้ อืมจาวหวดล่วง เล่นเป็น Bone Mage ปู้ แล้วจะยิงได้รัวกว่าเดิมป่ะ หรือว่าเราจะยิงแบบ delay เท่าเดิม มันจะมี cooldown ก่อนการโจมตีแต่ละครั้งของแต่ละตัวไง ผมว่าน่าจะเป็นแบบ cooldown นะ ให้มันโจมตีได้เท่ากับที่เราไม่ได้ควบคุมอะไรอย่างนี้ แต่ก็น่าสนุกนะการเล่นแบบ first person เราควบคุมได้ เออ เออ ใช่ดีนะ เพราะบางครั้งผมเล่นแล้วบอทแม่งโง่ไง เราเข้าไปควบคุมแล้วเราเดินเองดีกว่า บางทีแม่งเดินไปไหนก็ไม่รู้ แม่งยิงตัวไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเราควบคุมเองเราก็กำหนดเป้าหมายที่เราต้องการได้อย่างแน่นอน แต่มันก็อาจจะทำให้เราได้เปรียบ แต่ใครแคร์บางทีตัวละครเราไม่งั่งเกินอะไรเงี้ยใช่ไหมเออผมเข้าใจ <laughs> ระบบนี้จะดีมากในตอนนั้น แล้วก็อันล่าสุดก็ผมนะ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้ว Tab Development Update คลิปมา มีคลิปบางคลิปที่เรากำลังทำในช่วงสัปดาห์นี้ โอเค ผมชอบที่เกมเนี้ยถึงแม้จะลงเกม Early Access มาแต่ก็ยังอัปเดตต่อไปเห็นไหมก็อย่างผมบอกไปหลายครั้งแหละว่าจะอัปเดตอะไรเรื่อยๆก็ได้แต่ลงเกมมาก่อนเออแล้วก็อัปเดตใส่เกมใช่ไหมก็น่าจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว <laughs> ก็ยังอัปเดตได้ใช่ป่ะนี่ไงฮาวาจาฮาวาจาสามารถ reload ฮะเพื่อจะกำหนดระยะทางได้คืออะไร นี่ไงพลฮาวาจา patch เก่าโอ้โหฮาวาจาอะไรดูหรูขึ้นเยอะเลยจำได้เลยใช่ patch เก่ามีฮาวาจา แต่ว่า patch นี้ยังไม่มารอการอัปเดตก็แล้วกัน ผมว่ามันน่าจะมาพร้อมกับกลุ่มเผ่าจีนนะฮาวาจาเนี่ยเป็นของจีนแล้วก็มีพวกมังกรหรือ Monkey King ถ้าจำไม่ผิดมันเคยอัปเดตมาใช่ไหมผมว่าฮาวาจาน่าจะมาพร้อมกันอย่างนั้นเชื่อไปขอดูอีกรอบหนึ่งนี่อวจาสามารถที่จะ reload แล้วก็กำหนดระยะความไกลได้ จากเดิมที่มันจะมีระยะที่แน่นอนเท่านั้นอู้อ๋อใช่ปกติตอน patch ที่แล้วฮาวาจามัน reload ไม่ได้คือยิงแล้วคือหมดเลย แต่รอบนี้ฮาวาจา reload ได้ โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วแม่งยิงรัวไปเปล่าวะ เนี่ยรัวไปนะ อย่าบอกนะเรายิงอีกที reload ป๊บยิง โอ้โห มันรัวเกิน ดาวินซี่แทงจะมีแอนิเมชันใหม่ อันนี้เหมือนไม่เคยเห็นเลยปะดาวินชีแทงรถถังดาวินชีผมนะ ว้าเฮ้ยเท่ Cannonball จะไม่หยุดแล้วก็ยิงเรื่อยๆ บ้าเลยถ้าไม่หยุดอย่างนี้มันก็โกงดิวะ คือมันจะออกมาเรื่อยๆใช่ไหมเท่าที่ดูมีแต่ตัวโกงนั่นเลยเว้ย ถ้าเกิดเราให้รถถังอีกอาวุธหนึ่งล่ะ ฮะ โอ้โห โอ้โกงเกิน The King ก็ตายอะก็บอกเลย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ โอ้ Ultimate Healing เอ้ย นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการ edit ได้ เออ ไอระบบ เห็นเขาบอกว่าจะมีระบบ edit character ตามใจฉันได้ด้วยปะถ้าผมได้ยินข่าวลือมา เราสามารถ edit นู่นใส่นู่นใส่นี่ด้วยตัวเองได้ เฮ้ย น่าสนใจนะเออ ซึ่งมันก็จะมาในอีกสักพักใหญ่ในช่วง Early Access นี้นะ แล้วก็นี่ระบบ เอฟ พี เอส ก็ผมนะมีเป้าเล็งมีอะไรแล้ว โอ้นอ โอ้นอ เฮ้ยรัวเกินรัวเกิน โอเคคำถามที่ผมถามใน part ที่แล้วเป็นคำตอบแล้วผมนะว่าเราจะรัวได้ขนาดไหน เรารัวได้ตามใจฉันเลยไม่เกี่ยวกับ delay การโจมตีของแต่ตัว <laughs> Hero Unit จะแยกจาก unit ที่สามารถเข้าสิงได้ ซึ่งก็จะมาเร็วขึ้น อืม ก็คือจะแยกกัน ถ้าตัวที่เข้าสิงได้จะไม่ใช่ตัวที่เราเล่นปกติอะไรแบบนี้ป่ะ และดูยิง มอบมีธนูยิงด้วย โอ้กลายเป็นเกม เอฟ พี เอส เฉย <laughs> จริงๆก็เอาโมเดลมาจากเกม t a b Battle Royale ที่เคยทำไว้อะเออ ก็ได้อยู่ว่ะ เคล Headshot Headshot เนี่ย นี่อะไร Add a short jump attack เพื่อไอเผ่านี้ Fencer ผมนะ short jump คือกระโดดระยะสั้นนะขอดูอีกที เบ้อแน่จุ๊บปุ๊บ จุ๊บปุ๊บ เออทำให้มันได้เปรียบเลยนะ โอ้โดนฟัน นี่พลซามูไร อันนี้พวกพลในอนาคตด้วยนะ ที่จะมา Fencer ว่ามีการหลบว้าว้า โอ้โอ้ว้าว้า มีหลบเป็นด้วยว้าว้าเอาไว้เอาไว้ดูเดือดว่ะเฮ้ยเอาไว้เอาไว้โอ้ มันหลบคล่องว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันจะไม่โกงไปแล้วราคาแม่งต้องแพงแม่งต้องเป็นเจ้าแห่งเผ่าเลยนะถ้างั้นถ้ามันหลบเก่งอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดโดนธนูสาดมาคงจะตายอยู่ดีผมนะแต่ว่าถ้าเกิดโดนหนึ่งหนึ่งกับคิงเงี้ยคงหลบได้สบายอะไรอย่างงี้ป่ะ เคน่าสนใจผมนะนั่นคือการอัปเดตตัวละครใหม่ๆที่อาจจะมาในช่วงนี้ผมนะเราได้เกมมาแล้วพอเราอัปเดตเลยมาก็เดี๋ยวก็จะเข้าเกมอย่างไวแล้วถ้าเกิดอัปเดตมาผมจะลองเล่นอย่างไวเลยผมนะยังมีอีกหลายอย่างที่เราเห็นในคลิป หลายๆคลิปที่มันยังไม่มาใช่ไหม Monkey King มังกรพลธนูลูกโป่งอะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็กำลังจะมาโอ้ คิดแล้วก็ตื่นเต้นผมนะรอเล่นไม่ไหวเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดู reaction อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะส่วนนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night
เฮ้ยพวกนาย รู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ
แอ